เวลาคนอเมริกาเขาจะพูดเช่น มีคำว่า don't ถูกป่ะคำว่า don't ที่แปลว่าไม่ เช่น I don't care. Maybe I may say something like, "I don't care if other people think that I have a Thai accent. I don't care about other people's opinions. I don't care if you judge me." เห็นไหมสังเกตป่ะ สังเกตกูว่ากูไม่พูดคำว่า I don't คนส่วนใหญ่ชอบไปพูดว่า I don't เช่น I don't care ผิดไหมไม่ผิด ไม่ผิด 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 แต่ถ้าเป็นเมกา ถ้าเป็นสำเนียงเมกา แบบคนเมกา เป็น American accent คือคนเมกามันชอบพูดเร็ว คนเมกาเขาจะพูด เวลาเขาจะพูดรวบๆไปอย่างนี้เลยว่า เขาจะพูดว่า I on I on I on ไม่ใช่ I don't นะ I don't ไม่ผิด แต่คนอเมริกาเวลาเขาพูดกันทั่วไปอ่ะ เวลามันพูดเร็วๆไง เออ get อะมันพูด I on อย่างนี้เลย I don't care. I don't give a fuck. I don't do it. I don't care. I don't care เนี่ยแทนที่จะเป็น I don't care เป็น I don't care. This is very, very effective for your fluency if you want to become more fluent in English, if you want to speak faster in American, in an like I mean in an American accent, if you want to speak faster and clearer. I mean, you can speak fast but clear. You need to use this technique, okay? This is one of the techniques that I want to teach you. แล้วก็คำที่สองก็คือโบนัสอีกตัวหนึ่งก็คือคำว่า you feel me? คนหลายคนจะชอบพูดว่า do you understand ที่แปลว่าเข้าใจไหม Do you understand? ซึ่งไม่ผิด ฝรั่งเข้าใจไหมเข้าใจ ผิดไหมไม่ผิด พูดได้ Do you understand พูดได้ไหมได้ ฝรั่งเข้าใจไหมเข้าใจ แต่ว่ามันจะมีวิธีที่มัน natural มีวิธีที่มันเป็นธรรมชาติมากกว่า มีวิธีที่มันดูธรรมชาติมากกว่า ดูเป็นฝรั่งมากกว่า get ปะแล้วก็ดู It sounds more casual. It sounds more natural to say "You feel me?" Get ปะมึงจะใช้คำว่า you feel me ก็ได้ ใช้ว่า you feel me ดีกว่า อันนี้จะเป็นอะไรที่แบบไม่ทางการแล้วก็ do you understand บางทีมันดูทางการเกิน get ปะมึงจะพูดว่า you feel me อย่างนี้ดีกว่า ถ้าเป็นแบบในชีวิตทั่วไปชีวิตประจำวันทั่วไปว่าไปคำว่า you feel me get ปะคือ do you understand นั่นแหละคือ get ที่กูจะสื่อไหมคำว่า you feel me คือ get ที่กูจะสื่อไหมเข้าใจที่กูกำลังพูดป่ะเข้าใจที่กูกำลังสื่อป่ะอะไรประมาณนี้คือ you feel me get ป่ะนั่นแหละคือ you feel me คำที่สามคือ เดี๋ยวไอ้ที่กูพูดทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวกูจะเขียนลงให้ใน iPad แต่กูจะอธิบายก่อน อันที่สามคือ have a good one. Have a good one คำว่า have a good one ในที่นี้บางคนคือนี่คือสิ่งที่คนไทยสอนกันมาตลอดนะ คือเมืองไทยเนี่ยเราจะได้ยินแต่คำว่า have a good day. Have a good day แปลว่าขอให้มีวันที่ดี ผิดไหมไม่ผิด พูดได้ไหมพูดได้ฝรั่งเข้าใจไหมเข้าใจ แต่ว่า ถ้าในอเมริกาเนี่ยถ้ามึงมาอยู่ในอเมริกา มึงจะได้ยินคำนี้บ่อยมากคำว่า have a good one have a good one คำว่า have a good one คือเป็นความหมายเดียวกันกับ have a good day เก็ตป่ะฝรั่งเวลาฝรั่งพูดว่า have a good one บางคนนี่คือแบบสมองดับเลยเฮียคือมึงพูดเฮียอะไรวะกูไม่เข้าใจ ถ้าฝรั่งพูดว่า have a good one แปลว่าเขากำลังบอกมึงว่า have a good day นั่นแหละแปลว่าเขาบอกว่าขอให้มีวันที่ดี have a good one คืออันเดียวกันกับ have a good day นะในอเมริกาจะเจอเยอะมาก คนจะพูดว่า have a good one อันนี้ฝากให้เออฝาก